คืนชีพ iPhone รุ่นเก่าให้กลับมาเร็วขึ้นได้นะครับในปี 2021 จะต้องตั้งค่าอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยตี๋ ice จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เชื่อว่าในปี 2021 นี้นะครับผมเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะมี iPhone รุ่นใหม่ใช้กันแล้วนะครับแต่ยังมีคนส่วนมากนะครับที่ยังคงใช้ iPhone รุ่นเก่าๆอยู่นะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าพอเราอัปเดต iOS 14 ได้นะครับผมมันก็จะรู้สึกว่ามันจะเริ่มช้าไปบ้างนะครับผมการทำงานจะเริ่มช้าไปในหลายๆอย่างนะครับจากที่เคยเร็วตอนนี้ก็เริ่มช้าแล้วนะครับอาทิเช่นพวก iPhone 6s นะครับผม iPhone 7 iPhone 8 อะไรแบบนี้นะครับที่สามารถอัปเดต iOS เป็น iOS 14 ได้นะครับซึ่ง iOS 14 อ่ะมันมีการเพิ่มเติมเพิ่มฟีเจอร์อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาในหลายๆอย่างนะครับแล้วมันอาจจะรู้สึกว่ามันจะฝืนกำลังเครื่องเก่าๆไปนิดนึงนะครับผมเลยอาจจะทำให้มันช้าไปสักหน่อยนะฮะเดี๋ยววันนี้ตี๋ ice จะบอกเกี่ยวกับวิธีจะทำให้ iPhone รุ่นเก่าๆนะครับผมกลับมาเร็วได้พอสมควรนะอาจจะต่างจากเดิมนิดนึงนะครับผมแต่ก็ถือว่าเร็วขึ้นนะฮะแต่ก่อนที่ไปฟังกันนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาอัปเดตแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานอาตี๋รีวิวในการทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับโอเคถ้ากดกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำให้ iPhone รุ่นเก่าๆที่ใช้ iOS 14 เนี่ยสามารถทำงานได้เร็วขึ้นกันเลยละครับก็ขั้นแรกนะครับสำหรับการฟื้นคืนชีพ iPhone รุ่นเก่าเนี่ยให้กลับมามีความไวขึ้นจากเดิมนะครับก็ถ้าใครอัปเดตเป็น iOS 14 แล้วนะครับผมก็จะเห็นฟีเจอร์เด่นๆของ iOS 14 ก็คือเรื่องของ widget นะครับผม widget ที่คอยตกแต่งหน้าจอของเรานะครับให้มีสีมีสันนะครับผมคอยบอกค่า status ค่าสถานะต่างๆนะครับผมอันนี้เลยถ้าจะทำให้มันเร็วขึ้นนะครับเอาพวก widget ตรงนี้นะฮะออกไปจากหน้าจอของเราไปเลยนะครับผมโดยการกดค้างที่ widget นั้นๆแล้วก็เอา widget ออกนะครับผมลบมันออกไปเลยนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็น widget อะไรต่างๆเนี่ยลบมันออกไปนะฮะถ้าใครแบบรู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้งานนะเอาออกไปเลยนะครับผมเพราะว่าไอ้ตัว widget ตัวนี้แหละนะครับมันคอยใช้หน่วยความจำที่อยู่เบื้องหลังของเราเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับผมถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เปิดหน้าตรงนั้นทิ้งไว้มันก็ยังคงทำงานอยู่นะ standby รอให้เรากลับมาเปิดดูมันตลอดเวลาแบบนี้นะครับผมแลกกันนิดนึงนะครับไอความสวยงามกับความเร็วอันนี้มันต้องเป็นสิ่งที่เราต้องแลกนะนอกจากนี้ถ้าลบในหน้าจอ home แบบนี้ออกไปเรียบร้อยแล้วมีอีกที่หนึ่งนะครับที่จะช่วยให้ความเร็วเรากลับมาก็คือตัวของหน้า widget ด้านข้างนี้นะครับปัดไปด้านซ้ายสุดเนี่ยจะเห็นเป็น widget ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมถ้าเราอัพ iOS 14 อ่ะมันจะมีแบบนี้ให้อัตโนมัติเลยนะครับให้เราไปลบ widget ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะอยู่ซ้ายสุดแล้วเราไม่ได้ปัดเข้าไปอ่ะมันก็ยังคงทำงานอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับก็ปัดซ้ายสุดไปเลยทำการไล่ลบเลยนะครับ กดเอา widget ออกเลยนะครับกดเอาออกไป เอาออกไปให้หมดเลยนะครับ มันจะส่งผลในเรื่องของความเร็ว iPhone เราด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่ด้วยนะ อันนี้ได้พวกมา 2 อย่างเลยนะฮะ แต่มันจะมี widget อีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่เรากดค้างแล้วมันจะลบไม่ได้นะฮะ มันคือ widget แบบเก่านะฮะ ก็คือ แบบว่าก่อนที่จะเป็น iOS 14 อ่ะ widget พวกนี้เนี่ยมันจะเอาออกไปหน้าจอ home ไม่ได้นะครับ ให้เรากดไปที่แก้ไข จากนั้นกำหนดเองนะฮะ แล้วก็กดไปที่ รูปกดลบนี้นะครับ แล้วก็เอาออกนี่แล้วกดเสร็จสิ้นมันก็จะหายไปหมดเลยนะครับผม นี่หน้านี้ก็จะโล่งๆนะครับผมก็จะช่วยให้ iPhone ของเรากลับมาเร็วขึ้นอีก step หนึ่งนะครับ ส่วนวิธีถัดมานะครับผมคือการเอาแอปพลิเคชันอะไรต่างๆ ก็ตามที่เราไม่ค่อยได้ใช้ออกนะครับ อย่างแอปพลิเคชันที่มันติดมากับตัวของ iPhone นะครับแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้เข้าไปใช้เลยนะฮะอย่างตัวของเคล็ดลับตรงนี้เนี่ยบางทีเรารู้แล้วนะฮะเราไม่ได้เข้าไปแทบไม่ได้แตะเลยนะครับหรือว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่นะครับยังไงก็ลองหาดูนะฮะที่เป็นทิปหรือว่าเคล็ดลับตรงนี้นะครับสามารถลบออกไปได้เลยนะครับผมถ้าเราไม่ได้ใช้นะกดลบแอปไปเลยนะครับ หรือหุ้นตรงนี้เนี่ย เราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่นะฮะ ลองหาดูแล้วกดลบไปเลยนะครับเอาแอปออกลบแอปไปเลยนะครับผมก็จะช่วยคืนพื้นที่ iPhone ของเรากลับมาแล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่ด้วยนะครับผมลองไล่ลบดูแล้วกันอันไหนที่เราไม่ได้ใช้นะฮะนอกจากจะลบในหน้าจอ home แล้วนะครับผมการจัดการพื้นที่ใน iPhone เนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้ iPhone ของเราเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยโอ้โหลดแอปมารัวๆเลยนะครับผมจนความจำเนี่ยมันเต็มหรือว่ามันใกล้เต็มเนี่ยพอความจำมันใกล้เต็มนะครับผม iPhone นะครับมันก็จะทำงานหนักขึ้นช้าลงนะครับเพราะว่ามีความจำอยู่ตรงนั้นใกล้เต็มแล้วนะครับให้เราไปเปิดที่การตั้งค่านะครับผมจากนั้นเลือกไปที่ทั่วไปแล้วไปดูพื้นที่การจัดเก็บข้อมูล iPhone นะครับดูว่าอะไรเราใช้ไปเยอะขนาดไหนเนี่ยอันนี้มันจะมีบอกเลยนะครับว่าแอปในเครื่องเราเนี่ยใช้พื้นที่ไปเท่าไหร่นะฮะอย่างโอ้อันนี้ตี๋ ice โหลดเกมมาเยอะเลยนะครับบางทีบางเกมเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมแล้วดูบางเกมเนี่ยกินไป3กิก8กิกอะไรแบบนี้เยอะเลยนะครับผมเราก็มาวิเคราะห์กันดูว่ายังไงนะเราไม่ได้เล่นเราก็กดลบไปได้เลยนะครับนี่อย่าง Identity V ที่ไอไม่ค่อยได้เล่นก็ลบไปนะครับจะช่วยเพิ่มพื้นที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับหรือว่าถ้าใครแบบมีรูปเยอะแล้วไม่รู้ว่าอะไรยังไงมันใช้ไปเท่าไหร่นะครับเราสามารถไปดูได้ด้วยนะว่าแบบนี้มีวิดีโอส่วนตัวใช้พื้นที่ไป8กิกกว่าๆเนี่ยเราสามารถเข้าไปดูได้นะว่าวิดีโอนั้นเป็นวิดีโออะไรแล้วใช้พื้นที่เราไปเท่าไหร่นะครับผมอย่างอันไหนที่มันเก่าเกินไปแล้วรู้สึกว่าบางทีเราลืมไปแล้วด้วยซ้ำไปนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้แล้วก็กดแตะเลือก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 ไปนะครับแล้วก็สามารถลบได้เลยนะ เนี่ยแล้วกดลบไปเลยนะครับผม ก็จะช่วยคืนพื้นที่ใน iPhone เนี่ยเรากลับมาด้วยนะครับแล้วก็ iPhone เราจะไม่หนักจนเกินไป ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้เร็วขึ้นเหมือนกันคือเราต้องจัดการพวกแอปที่เปิดพื้นหลังนะอย่างเราเข้าเปิดเพลงนะครับเรากด Home กลับมานะครับผมเปิด Safari กด Home กลับมานะครับตรงนี้นะครับไอแอปที่เราปิดไปแบบนี้นะครับมันก็ยังคงทำงานอยู่พื้นหลังอยู่นะมันยังคงไม่ปิดไปนะครับผมถ้าเป็น iPhone แบบมีปุ่ม Home แล้วแต่ปุ๊บนี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับก็คือแอปที่เราเนี่ยเคยเปิดทิ้งพื้นหลังไปนะครับเนี่ยถ้าอย่าง2แอปล่าสุดเนี่ยมันก็ยังคงทำงานอยู่นะถ้ากลับไปที่หน้าเพลงเนี่ยมันก็สามารถกลับไปยังจุดที่เราเพิ่งออกมาแบบเมื่อกี้เลยนะครับหรือถ้าย้อนกลับไปที่ Safari เนี่ยมันก็ยังคงค้างหน้าเดิมนะครับผมยังไงให้ปิดพวกนี้ไปด้วยนะครับเนี่ยยังกลับไปที่การจัดเก็บข้อมูลมันก็ยังคงทำงานต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับผมถือว่ามันยัง standby ทิ้งไว้แหละอันไหนถ้าเราไม่ได้ใช้แล้วเราสามารถไถเพื่อปิดไปได้เลยนะครับทวงคืนพื้นที่แรมของเรากลับมานะครับมันจะได้แบบไม่เอาไปประมวลผลค้างไว้ว่าเราจะกลับไปที่แอปนี้เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับบางทีเราไม่ได้กลับไปด้วยซ้ำนะฮะยังไงก็ลองไล่ปิดไปด้วยนะฮะส่วนวิธีสุดท้ายนะครับผมให้เราไปตั้งค่าเกี่ยวกับเรื่องของ iCloud นะครับ iCloud อันนี้เคยพูดมาในหลากหลายคลิปเหมือนกันนะฮะคลิปนี้ก็พูดอีกรอบเพราะว่ามันช่วยให้เร็วขึ้นจริงๆนะครับผมก็คือถ้าใครไม่ได้ใช้ iCloud หรือว่าใช้ iCloud น้อยๆนะครับผมบางอันบางแอปเนี่ยถ้าเราเข้ามาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่ได้ค่อยได้ใช้งานมันนะครับหรือว่าไม่จำเป็นต้องแบบสำรองข้อมูลตรงนี้แอปนี้ผ่าน iCloud เราก็ทำการปิดมันไปเลยนะครับผมอย่างรูปภาพตรงนี้เนี่ย ให้ปิดการแชร์อัลบั้มไปเลยนะครับ ไม่ได้ใช้งานก็ปิดไปเพื่อที่จะไม่ให้ iPhone นะครับส่งข้อมูลกลับไปกลับมากลับไปกลับมาระหว่างเครื่อง iCloud เครื่อง iCloud นะครับผมอย่างนี้มันก็เสียเวลาแล้วก็เปลืองอินเทอร์เน็ตเราด้วยนะครับแล้วก็มันก็จะใช้ทรัพยากรในการประมวลผลในการส่งข้อมูลอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับผมยังไงก็ปิดไปเลยก็ได้นะครับอย่างบ้านเนี่ยโอ้ปิดไปเลยครับอย่าง Wallet ที่ไอ้ไม่ได้ใช้ก็ปิดไป Game Center ไม่ได้ใช้ก็ปิดไปนะครับยังไงก็ลองดูนะครับว่าอันไหนไม่ได้ใช้ก็ปิดไปเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับจริงๆวิธีนี้ถ้าไม่ใช่ iPhone รุ่นเก่ายังไงก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะถึงแม้จะเป็น iPhone รุ่นใหม่ๆนะครับก็ลองตั้งค่าตรงนี้นะครับเผื่อจะช่วยให้ iPhone ของเราเนี่ยมีความเร็วแล้วก็การใช้งานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะฮะยังไงก็ลองไปตั้งค่าลองใช้กันดูนะครับผมลองแล้วเป็นยังไงบ้างเร็วขึ้นไหมยังไงก็คอมเมนต์ให้ตี๋ ice ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับมาลองเล่าดูว่าลองตั้งค่าแล้วเนี่ยเร็วขึ้นไหมนะครับถ้าลองแล้วมันเร็วขึ้นนะครับยังไงก็ฝากแชร์ไปด้วยแล้วกันนะครับหลายๆคนจะได้รู้วิธีนี้นะฮะแล้วลองเอาไปปรับแล้วก็ใช้ตามให้ iPhone ของเขาเนี่ยรุ่นเก่าๆกลับมาเร็วได้เหมือนเพื่อนๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปพบกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ